มี FC หลายท่านนะครับขอผมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือทำคันเบ็ดนะที่ด้ามมันกลายเป็นเบสบอลนะครับที่มันทำอะไรยังไงผมเนี่ยจะมาทำการใส่ด้ามไม้เบสบอลให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าวิธีการใส่ขั้นตอนมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราเอากรรไกรมาควงมันไปอย่างเงี้ย กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้ไม่ใช่แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับ ก็วันนี้นะครับมี FC หลายท่านนะครับขอผมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือที่ทุกคนเห็นในคลิปตกปลาของผมนะครับที่ว่าผมทำคันเบ็ดนะที่ด้ามมันกลายเป็นเบสบอลนะครับแล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าพี่มันทำอะไรยังไงผมอยากลองทำบ้างผมอยากจะใช้แบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเท้าความมันก่อนครับว่าทำไมผมถึงทำเป็นด้ามเบสบอลนะครับอย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าด้ามเบสบอลเนี่ยมันเป็นด้ามที่กระชับมือผมมากนะครับใช้รู้สึกว่ากระชับเพราะว่าเราไปลองจับตัวอื่นมาทีนี้เนี่ยผมเนี่ยมีความคิดที่ว่าอยากจะได้ไดว่าบาซอนนะครับผมจะเอามาใช้ตกปลานะเราเห็นราคามันปุ๊บกูนี่แบบ
Hey, y'all, come look at this.
These nuts. Ha! Got him!
คือมันก็เป็นราคาที่แบบว่ากูสามารถซื้อได้แหละครับคือซื้อมาใช้ได้แต่ทีเนี้ยผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะลงทุนกับเรื่องคันเบ็ดสักเท่าไหร่ผมจะเน้นไปที่รอกมากกว่านะครับคือรอกต้องโหดไว้ก่อนส่วนคันเนี่ยเราใช้เป็นธรรมดาก็ได้ไม่ต้องแบบแพงบานเพอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องถึงขนาดนั้นไงแต่กูก็อยากได้ทรงแบบบาซอนอยู่แล้วก็ยังอยากได้แบบในแบรนด์ที่แบบว่าเขานิยมใช้กันก็คือชิมาโน่ไดว่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผมก็เลยไปนั่งดูว่ามันมีคันแบบไหนบ้างที่แบบสวยแล้วก็โอเคสำหรับผมทีนี้เราก็เลยมองว่ามาเจติกเนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าเล่นนะครับแล้วก็มีคนเล่นเยอะผมก็เลยซื้อมาเจติกมาก็ทีนี้พอผมได้มาเจติกมาปุ๊บก็ใช้ไปได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแหละแต่เอ้ยเราเห็นบาซอนแล้วเราก็อยากได้บาซอนนะก็ความคิดคืออยากไปหามือสองเอามาใช้งานทีเนี้ยพอจะไปหาใช่ไหมประเด็นก็คือมันเนี่ยไม่มี weight ที่ผมต้องการก็คือ weight 8-17เนี่ยมันหมดในร้านค้าหมดไวมากๆส่วนในกลุ่มเนี่ยก็มีโผล่มาบ้างแต่ไม่เคยทันเลยโดนคนอื่นแบบปาดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็หาไม่ได้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างก็คือผมยังไม่อยากลงทุนกับคันเยอะสักเท่าไหร่คือจะเก็บเงินหลักพันไว้เนี่ยเอาไว้ทำคอนเทนต์เอาไว้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็เลยเฮ้ยคันเบ็ดเนี่ยมันสามารถทำได้แล้วผมเนี่ยซ่อมคันให้รุ่นน้องเนี่ยมาหลายคันมากๆทีนี้เราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วถ้าเราเปลี่ยนด้ามอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเราก็เลยลองฝึกตัวแรกก่อนก็คือเป็นด้ามของเจ้าเป็นโคซ่านะครับผมเป็นโคซ่าก็เปลี่ยนจากด้ามไม้ก๊อกเป็นยาง EVA เป็นด้ามยาวนะครับให้ทรงเหมือนกับแบ็คทันดอทนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับและนี่นะครับก็คือคันโคซ่าหรืออะไรเงี้ยที่ทุกคนชอบนิยมเรียกกันผมจะเรียกว่าโครสตลอดนะครับหรือว่าบางทีก็เรียกว่าครูซนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นด้ามยาง EVA ยาวนะครับผมแล้วก็ใส่โลโก้อะไรเหมือนเดิมครับผม โลโก้ของเขาทุกอย่างก็คือยังอยู่ครบยังไม่ได้หายไปไม่ได้อะไรนะยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นด้ามยาวเพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้ตกงานกระพงนะครับมันต้องใช้เป็นยาง EVA แบบยาวๆครับเวลามันจับเนี่ยเห็นไหมมันกระชับมือคือถ้ามันเป็นด้ามแบบทั่วไปอย่างเงี้ยที่ว่าเป็นไม้ก๊อกอยู่ข้างล่างเงี้ยพอมันจับใช่ไหมบางทีมือเราตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะหลุดลงไปตรงคันอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่รู้สึกว่ากระชับมือเราก็เลยเปลี่ยนเป็น EVA ซึ่งมันกระชับแบบเนี่ยเป็น EVA ยาวปุ๊บมันจะกระชับทั้งหมดเลยนะครับ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ผมก็เลยทำมาเจติกต่อเลยนะครับก็คือเป็นด้ามไม้เบสบอลนี่นะครับก็คือผลงานที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับเป็นด้ามเบสบอลนะครับใส่โลโก้ JKF เข้าไปนะครับผมก็คือแบบขอตีเป็นแบรนด์ตัวเองเล่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย custom โดย JKF อะไรอย่างเงี้ยด้ามเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยๆเลยก็คือจะจับกระชับมือมากเวลาเราหวดเหยื่ออย่างเงี้ยมันรู้สึก feel มันดีอ่ะและในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาทำการใส่ด้ามไม้เบสบอลให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าวิธีการใส่ขั้นตอนมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมทำต่อไปนี้นะครับเป็นสไตล์ของผมแล้วก็มีผิดมีถูกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าการ custom คันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีผิดมีถูกเหมือนรถ custom ที่ผมทำอ่ะมันมี FC หลายคนถามผมว่ารถ custom เนี่ยต้องแต่งอะไรแนวไหนผมบอกว่ามึงแต่งไปเถอะอยากแต่งแบบไหนก็แต่งไปเพราะว่ามันคือมึงไงมึงอยากจะแต่งอะไรก็ของมึงนะครับความหมายของ custom ก็คือสร้างและก็ดัดแปลงขึ้นมาเป็นสไตล์ของตัวเองไม่มีคำว่าถูกผิดมันคือจิตวิญญาณของเจ้าของไม่ใช่ผู้ติเตียนวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนด้าม spin ของเรานะครับให้กลายเป็นด้ามเบสบอลคันที่ผมจะมาเปลี่ยนในวันนี้นะครับเป็น Bison S2 นะครับผมที่เราจะมาทำการเปลี่ยนเป็นด้ามเบสบอลของเรากันสาเหตุที่เปลี่ยนก็เพราะว่าอยากเท่ นี่คือด้ามเบสบอลสำเร็จรูปที่ทำขึ้นมาแล้วเป็นพลาสติกนะครับผมซึ่งมีน้ำหนักที่เบาแนะนำนะครับให้เป็นน้ำหนักเบาอย่าเอาน้ำหนักเยอะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากก็ทำไปเลยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมเน้นแค่ว่ามันใช้งานได้ดีแถมสวยแค่นั้นด้ามเบสบอลเนี่ยมันสามารถหาซื้อได้ในแอปส้มแอปน้ำเงินนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นครับคืออยากให้ทุกคนลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะเจ้าด้ามเบสบอลตัวนี้มันส่งมาจากต่างประเทศนะครับซึ่งต้องใช้เวลาในการรอนะครับประมาณ2สัปดาห์นะครับก็คือสั่งเผื่อๆไว้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ150 170กว่าบาทนะครับไม่เกิน200บาทครับด้ามตัวนี้นะครับมาสู่ขั้นตอนวิธีการทำของเราเลยดีกว่านะครับว่าวิธีการทำด้ามเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเอาเจ้ายาง EVA ตัวนี้ออกถ้าเป็นไม้ก๊อกก็เอาไม้ก๊อกออกวิธีการเอาออกมีไม่กี่อย่างคันเบ็ดเนี่ยเขาจะถูกเคลือบมาด้วยน้ำยาคันเบ็ดวิธีดูว่าน้ำยาเคลือบมันเป็นยังไงดูง่ายๆคือไม่เงาถ้ามันเงาเมื่อไหร่คือมันถูกเคลือบมาแล้วอย่างเช่นดูจุดตรงนี้อ่ะเห็นไหมจุดตรงเนี้ยมันเงากว่าตรงนี้เห็นไหมก็คือมันตรงเนี้ยมันไม่ได้เคลือบแต่ตรงเนี้ยมันต้องเคลือบไกด์ก็ต้องเคลือบเหมือนกันเห็นไหมไกด์เนี่ยไม่เคลือบไม่ได้นะถ้าไม่เคลือบนี่ก็คือขาดหลุดแน่นอนนะครับเพราะเขาใช้ด้ายนะครับด้ายที่เอาไว้สำหรับขึ้นไกด์มันต้องเคลือบตลอดนะมาแบบรวดเร็วตัดยาง EVA ออกไม่ต้องเสียดายถ้าคิดว่าจะทำตัดออกไปเลยกรีดออกไป แบบนี้ปุ๊บแล้วค่อยๆเอาออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมมันจะเริ่มหลุดละยาง EVA นะไม่ต้องเสียดายเพราะว่ามึงทำอยู่แล้วยังไงก็ต้องพังปลายคันเนี่ยจะโดนแบบเสียดสีเยอะมากๆเลยนะครับแหมที่พวกมึงไปเสียดสีเขาเนี่ยมึงยังไม่บ่นอะไรมากเลยถ้าเสียงนกดังขออภัยด้วยนะครับไม่รู้มันทำอะไรกันทำไมมันเสียงดังนะครับวิธีการเอาไอ้ตรงเนี้ยออกก็คือเราต้องเอาคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับมาขูดออกเพราะว่าไอ้ตรงที่เขาเคลือบมาเนี่ยมันเป็นน้ำยางที่เราสามารถใช้อะไรคมๆเนี่ยปาดออกได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอเราเอาตรงนี้ออกได้เมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวตรงอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดอัตโนมัติเลยแล้วเราค่อยๆลูดออกไอ้แหวนตัวเนี้ยถ้าเอาไม่ออกอ่ะหาอะไรมาบีบบีบหมุนๆนะอย่าหักลงนะค่อยๆแบบหมุนออกหมุนออกแล้วก็ค่อยๆหมุนถอดออกมานะครับแล้วก็เราจะได้แหวนตัวนี้นะเราก็ทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันเสียแล้วมันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วทีนี้ส่วนต่อมานะครับวิธีการที่เราจะใส่ด้ามนะครับก็คือต้องมาวัดกันก่อนก่อนที่จะวัดนะครับเรามาขัดตรงนี้กันก่อนครับขัดผิวงานนะครับให้ผิวงานมันหยาบก่อนนะครับเวลาเราลงน้ำยานะครับมันจะได้ติดแน่นๆเหนียวๆนะครับผมโอเคไม่ต้องกลัวเจ็บขัดไปเลยขัดจนกว่ามันจะเรียบเอาง่ายๆว่าเปิดผิวงานครับเอาให้เรียบที่สุดในส่วนต่อมานะครับเราก็มาทำการวัดนะครับว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหนอะไรยังไงนะครับผมจะเอาประมาณตรงขีดตัวนี้นะขีดตัวแรกของด้ามนะที่ผมขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อ่ะเราลองสวมเล่นๆดูก่อนนะครับอย่าลืมที่จะวัดขนาดนะครับของด้ามของเรานะครับถ้าใส่แบบนี้ตรงๆโอ้โหยาวยาวเพอเวอร์เลยนะครับไม่รู้มึงจะใช้อะไรนะครับเผลอๆนี่มึงกลายเป็นไม้แบบตีคนได้เลยนะครับตีหน้ามึงอะ
ตึงเหมือนหนังยาง เปรี๊ยะเปรี๊ยะ
ก็จะเอาประมาณเท่านี้นะครับที่ผมขีดเอาไว้แล้วเราก็ตัดนะครับวิธีตัดก็คือไปหาเลื่อยนะครับเลื่อยที่ตัดท่อแป๊บอะเอามาตัดตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เล็มๆเก็บงานให้มันแบบละเอียดละเอียดเนียนๆหน่อยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเป็นปัญหาของคนที่ซื้อมาทำแล้วใส่ไม่พอดีนะครับก็คือไอเนี่ยอาจจะเล็กเกินไปหรือไอเนี่ยอาจจะใหญ่เกินไปอย่างของผมที่ผมใช้ตอนนี้คือมันพอดีมาพูดกันก่อนว่าถ้ามันใหญ่เกินไปต้องทำอะไรบ้างถ้าหากว่าด้ามคันเบ็ดของเราเนี่ยมันใหญ่นะครับอย่าไปขัดมันอย่าไปตัดมันอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะถ้าตัดเราจะต้องหาเหล็กมาดามตรงนี้ไว้นะครับเพื่อยึดกับด้ามเบสบอลนะครับวิธีก็คือไอ้ด้ามเบสบอลเนี่ยเราสามารถกลึงมันได้นะครับวิธีการกลึงข้างในให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยก็คือคุณไปเอากรรไกรมานะครับแล้วก็คว้านไปเรื่อยๆกรรไกรกูไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราเอากรรไกรมาควงมันไปอย่างเงี้ยควงมันเรื่อยๆบิดมันบิดไปจนกว่ามันจะขยายแล้วพอใช้ได้เราค่อยลองสวมดูว่ามันกำลังตึงพอดีไหมทีนี้ถ้ามันเล็กล่ะถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันเล็กเกินไปเนี่ยไอเนี้ยมันเล็กเกินไปทำยังไงวิธีก็คือหาเทปหนังไก่นะครับผมเป็นหลักการที่เขาใช้กันทำคันเบ็ดเลยนะครับหาเทปหนังไก่นะครับมาพันนะครับพันเป็นจุดๆไปถ้าอย่างตัวเนี้ยพันสัก3จุด1 2 3นะครับตรงกลางต้องมี1จุดแล้ว1 2 3นะครับเพื่อเป็นแบบว่าเป็นฐานค้ำแล้วก็ยันมันเอาไว้พอทีเนี้ยเรามาใส่เจ้าไอตัวเนี้ยมันก็จะใส่พอดีแล้วก็กำลังตึงแบบกำลังดีเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ด้ามของเรากันดีกว่าว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างผมขอใส่โลโก้ JKF ของผมก่อนแล้วกัน ส่วนต่อมานะครับที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการใส่เจ้าตัวด้ามไม้เบสบอลนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นฝานะครับฝาปิดของเขาถ้าเราไม่ใส่เนี่ยคันเบ็ดเรามันจะดูง่อยมากเลยมันจะดูโกงๆแบบกลวงๆนะครับต้องใส่นะครับพยายามใส่ให้ได้นะครับวิธีการใส่ของผมก็คือไอ้ท่อนที่เราตัดเหลือเนี่ยเราเอามาใส่ทีนึงจะทำให้ดูนะครับมันเป็นยังไงดูใกล้ๆนะดูนะมึงดูนะมึงดูนะ
เสียเส้นไอ้ควายเพ้อเจ้อ
เห็นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้เบสบอลเข้าไปปุ๊บเห็นไหมว่าข้างในมันจะกวงมันจะไม่มีอะไรมาปิดเลยเว้ยมันจะปิดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันปิดมันไม่อยู่เว้ยมันหลุดแน่นอนมันหลุดอย่างเงี้ยเลยเนี่ยใส่ไปปุ๊บหลุดแน่วิธีก็คือเราเอาไอ้ด้ามตัวที่เหลือเนี่ยสอดเข้าไปใส่กับไอ้ด้ามที่อยู่ข้างในนะครับตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ยัดเข้าไปแต่เราต้องกะนะครับตัดกะให้มันได้ประมาณเท่านี้นะครับกะแบบให้มันเหลือพื้นที่ไว้หน่อยนะครับลองดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับถ้ามันแน่นก็โอเคเราก็ใช้ได้แล้วนะครับค่อยไปลงน้ำยาแบบใส่ให้มันแน่นอีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วงนะพอใส่น้ำยาปุ๊บมันแน่นมากมันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ต้องใส่แบบนี้ให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวส่วนต่อมานะครับเราจะไปทำการผสมน้ำยาแล้วก็ทำการสวมเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับไปน้ำยาที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือน้ำยาขนมจีนครับผม สัตว์ตลกเหรอก็นี่นะครับเป็นน้ำยาเคลือบคันนะครับด้ามคันหรือว่าเคลือบไม้ก๊อกนะครับมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละครับผมใช้ได้เหมือนกันนะทีนี้เราก็มาผสมมันในอัตราส่วนก็คือ5:5นะครับก็คือผสมให้เท่ากันนะมันเหลือนิดเดียวแล้วล่ะของผมอะเราใช้ไม่เยอะมากนะครับเคลือบด้ามอะถ้าใช้เยอะปุ๊บเดี๋ยวมันจะเยิ้มนะครับผมเยิ้มเหมือนตอนเราสูบนะครับผมประมาณนั้นนะเยิ้มจัดเลยนะฮะโอเคเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับเราก็ผสมให้มันเข้ากันนะครับตีไม่ต้องแรงนะครับผมแต่ถ้าตีหน้ามึงกูตีแรงด้วยบอกเลย คนให้มันเข้ากันนะครับผมแต่ตอนที่คุณไปกับเขาผมรู้ไม่เท่าทันนะครับเมื่อเราผสมกันเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็ทาเลยนะครับผมทาไปเลยทาไอ้เจ้าด้ามตัวนี้ก่อนเลยเราต้องนำร่องด้วยด้ามก่อนเลยนะครับทาไปไม่ต้องชุ่มมากนะเอาบัดหมาดนะครับแต่ถ้าชุ่มได้ก็โอเคทั้งนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันจะเยิ้มไหมข้างในนะครับเผื่อมันเยิ้มมาข้างนอกนะครับอันนี้ผมมีน้อยนะครับผมจะต้องใช้ไม่เยอะมากนะครับใช้นิ้วก็ได้นะไม่ต้องใช้พู่กันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้นิ้วก็ตอนเคลือบเงานะครับเคลือบเงาด้ามเบสบอลนะครับถ้าใครไม่มีน้ำยาเคลือบไม้ก๊อกนะครับหรือด้ามคันเบ็ดนะครับเราใช้เรซินก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เรซินเนี่ยจะไม่เงาจะไม่วาวเท่าตัวนี้นะครับถ้าเป็นเรซินจะไม่สวยนะครับแนะนำคันเบ็ดโดยเฉพาะดีกว่านะครับจะดีกว่าแล้วเรซินเนี่ยเวลามันแข็งเนี่ยมันแข็งแบบเหมือนเป็นก้อนหินเลยนะครับส่วนถ้าเป็นน้ำยาตัวเนี้ยมันจะไม่แข็งมากพอเราทาเสร็จแล้วนะครับทาเสร็จปุ๊บเราก็สวมด้ามลงไปเลยสวมด้ามก๊อกเข้าไปก๊อกพ่อมึงอะสวมด้ามไอ้เบสบอลนะครับผมพูดผิดแล้วเราก็มาจัดองค์ประกอบนะครับว่าเราจะให้โลโก้ของเราอะไรอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครไม่ได้ใส่โลโก้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับแต่ผมใส่นะครับผมจะต้องเอาโลโก้ไว้ด้านบนนะครับเวลาเราจับคันเบ็ดมันจะได้สวยๆนะครับทีนี้พอเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับใส่เจ้าตัวนี้ต่อนะครับผมเอาน้ำยานะครับที่มีอยู่นะครับปาดเข้าไปในรูหน่อยนะครับโอ้โหจีเลยนะโอ้ บาจีด้วย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ครับใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็สอดเข้าไปนะครับเรื่องนี้ไม่น่าต้องสอนหรอกครับพวกมึงเก่งกันอยู่แล้วเรื่องสอดคนในช่องแจ็คกี้มันบัดสีนะครับพอเราใส่ตัวนี้เสร็จไปปุ๊บขั้นตอนต่อมามันจะไวนะครับมันต้องไวหน่อยนะครับเผื่อน้ำยามันแห้งไวนะครับแต่น้ำยาตัวนี้ไม่แห้งไวขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นเรซินนะแห้งไวมากทาหน่อยนะครับทาเจ้าตรงนี้หน่อยทามันนะครับทารอบๆเลยนะฮะก็หาถ้ามันใส่ไม่พอดีนะครับเราก็หาเทปหนังไก่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมาพันรอบๆตัวนี้นะครับแล้วก็ทำให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับข้างในเราจะกวงๆหน่อยโอเคพอเราเสร็จแล้วปุ๊บมึงก็ใส่แค่นั้นแหละยัดลงไปนะครับในร่องในรูที่เขามีให้เรานะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็มาเก็บงานครับเก็บงานตรงร่องพวกนี้นะครับโดยการใช้น้ำยาเนี่ยแหละนะครับแต้มมันไปนะครับให้มันสวยๆงามนะครับผมจะแต้มเก็บไว้นะโอเคถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่ผมชอบที่สุดนะครับละเลงเคลือบนะครับเราจะใช้นิ้วนะครับผมจะใช้นิ้วในการเคลือบนะครับเอานิ้วแต้มกับน้ำยานะครับแล้วก็เคลือบเลยนะครับใช้นิ้วแล้วเนี่ยครับปาดนะครับปาดเบาๆปุ๊บมันเงาแล้วเนี่ยเงาเลยเห็นไหมนิ้วเราปาดเลยครับละเลงเลยครับสวยๆงามๆครับละเลงไปนะฮะน้ำยาแค่หยดเดียวนะครับมันละเลงแบบเงาได้หลายจุดเลยนะฮะค่อยๆละเลงไปฮะแต่ละเลงต้องช้าๆนะไล่ๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ใช้น้ำยาปาดนะครับก็ใช้สเปรย์แลกเกอร์ก็ได้นะครับเคลือบได้เหมือนกันนะแต่ต้องแบบทิ้งไว้นานหน่อยแล้วก็ต้องเคลือบหลายชั้นหน่อยไอ้นี่ก็ทิ้งนานเหมือนกันครับแต่ว่ามันจบเลยไงมันทีเดียวอะทิ้งแป๊บเดียวแล้วมันจบเลยมันไม่ต้องมานั่งพ่นหลายรอบนะครับโดนยางนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเคลือบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงเงาวิ้งเลยทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือรอเวลาเอาไปตั้งไว้นะครับแล้วก็รอเวลาให้มันแห้งนะครับพอมันแห้งปุ๊บมันจะออกมาสวยแล้วก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้ปกติเลยเอาไปวางตั้งเก็บเอาไว้ครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงไปและนี่ก็คือหน้าตาตอนเสร็จแล้วนะครับของเจ้าคันของเรานะครับที่ได้ทำการเปลี่ยนด้ามเป็นเบสบอลนะครับแล้วก็เคลือบเงานะครับใส่โลโก้ JKF เข้าไปนะครับถ้าหากประกบกับรอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยงามเงาเลยนะครับเวลาใช้ตกปลาก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมเฟี้ยวเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำเจ้าด้ามคันเบ็ดเป็นด้ามเบสบอลนะครับนานๆทีกูถึงจะสอนนานๆทีกูถึงจะมีสาระพวกมึงก็กด sub กดไลค์ให้กูหน่อยก็ได้ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้รับทำนะครับอันนี้ผมแค่ทำใช้เป็นของส่วนตัวตัวเองเฉยๆก็ถ้าวันไหนผมอยากจะขายคันก็ตามนั่นแหละถ้าใครรับได้ก็เอาไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าคันตัวนี้กูยังไม่ได้ปลาเลยสักตัวนะครับเดี๋ยวไปหาปลาสักตัว2ตัวก่อนไม่แน่อาจจะเบื่อก็ขายทิ้งนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ